คันผู้ใดที่เป็นผู้หญิงนี่สิฮู้จักยาตัวนี้ดีเลยครับ มื้อนี้อีหนูน้อยบอกผมว่าเจ็บท้องว่าคั่นครับ ก็เลยบอกให้ผมไปซื้อยาให้แหน่ พอถ้าผมไปซื้อให้หมอก็บอกว่าอย่ากินตอนท้องว่างเด้อ ให้กินหลังข้าว เพิ่งกินข้าวไปบ่โดน ผมรู้เลยว่าอีหนูน้อยบ่อยากกินข้าวแท้ครับ ผมก็เลยมาหาซื้อขนมไปให้ครับ ครั้งนี้แล้วผมได้อ่านเม้นต์อยู่เด้ครับว่ามีคนบอกว่าให้อีหนูน้อยไปตรวจภายในว่าจั่งซั้นล่ะครับ อีหนูน้อยก็เห็นคือกันครับ แต่อีหนูน้อยบอกว่าอยากอายหมอว่าคั่น บ่กล้าไปตรวจว่าคั่นครับ มีไผเคยไปตรวจภายในแหน่แล้วครับ มารีวิวให้อีหนูน้อยฟังแหน่ครับ เผื่อว่าอีหนูน้อยสิเปลี่ยนใจครับ เจ็บท้องแบบนี้บาดใดนี่ผมนึกว่าเป็นมนุษย์ถ้ำครับ บ่อยากออกมาเลยครับ บาดนี้ผมเลยถามว่าหิวข้าวบ่ อีหนูน้อยเลยบอกว่าบ่หิวปานใด แต่ว่าตอนแลงกินหมูทอดแดดเดียวได้บ่ว่าคั่น ผมก็เลยมาเปิดตู้เย็นเบิ่งครับ โอ้โห มีหมูกับไก่อยู่ในนั้นครับ แช่ไว้ตั้งแต่ก่อนสิไปเชียงใหม่เชียงรายพู้นครับ บ่รู้ว่ามันสิกินได้บ่นะครับ ผมก็สิเอาออกมาเบิ่งก่อนล่ะครับ พี่น้องก็สิว่า เอ้า ไปเชียงรายกลับคืนมาแล้วติ แล้วคลิปเชียงรายเด้ เสียไปไส ผมกำลังตัดอยู่เด้อครับ มันพันได้แล้วครับพี่น้อง รอก่อนจักคราวหนึ่งเด้อครับ พอดีว่าผมคิดฮอดบักกะทะผีสิงครับ บ่ได้ลงโดนแล้วครับ บ่ได้เฮ็ด